สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ อยู่กับ GatZa รีแอคแล้ววันนี้มาอยู่กับ Gatza X โฟร์ อี ฟ Yeah ก็คือมีละ มีอะไรใดๆให้เราได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับเอ่อคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปิดตัวตนที่แท้จริงของ โฟร์ อี ฟ ของช่องกินลีอยู่ลีนั่นเองนะคะของพี่ลีของเราพี่ลีสุดหล่อสุดหล่อ ของเรานั่นเอง เอาล่ะ เราก็จะไปดูกันพร้อมแล้วก็ let's go
กินลีอยู่ลีนะครับอี
หล่อจัง
พี นี้พิเศษมากกว่า อี พี อื่นฮะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานี้เป็นกลุ่มน้องกลุ่มหนึ่งที่น่ารักมากนะฮะผมก็เลยต้องพาน้องเข้ามาที่ร้านน่ารักๆแบบนี้ครับ
ครับ
Baby Chino ครับตอนนี้น้องเขารออยู่ในร้านแล้วฮะ
ครับผม
ตามมาเลยครับ
ไปฮะ Baby Chino ชื่อน่ารักจัง ไปชุบชาบโอ้น่ากินจัง
สวัสดีค่ะ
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 แต่วันนี้ไม่ครบนี่หายไปไหนหนึ่งคน
แฮนนา
แค่นี
ไม่ว่างใช่ไหม
้
ใช่ค่ะ
คือโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่าอยากได้ โฟร์อีฟ มาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วคิวยากมากคือตอนนี้น้องๆฮอตมาก
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างอ่ะจากวันแรกจนถึงวันนี้อยากรู้ว่ามันมายังไงอ่ะ
แค่นี้มันก็ฮอตไม่ไหว
โฟร์อีฟ อ่ะ
มาจากการประกวดค่ะ ก็คือเคยแข่งกันมาก่อนในรายการ แล้วก็ final ออกมาเป็นเจ็ดคน
หรอจากกี่คนอ่ะ
อย่า
ก็ทั้งประเทศ
โอ้โหสุดยอดมากอ่ะเดบิวต์กี่ปีอ่ะ
สองปีครึ่งสองปีครึ่ง
สองปี
สองปีครึ่งอ่ะแล้วตอนนี้
จะสาม
น้องมะไม้ใส่แว่น
กลายเป็นรุ่นพี่ในวงการ T-pop แล้วนะรู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยความที่อายุวงเราจะสามปีแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าให้หนูพูดถึงว่าแบบความเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังนึกภาพไม่ค่อยออก
อืมอืม
เพราะว่าแบบแค่อายุวงเยอะแหละเพราะว่ามันก็มีวงที่แบบเดบิวต์ใกล้ๆเราอะไรเงี้ยเหมือนใช่เพื่อนมากกว่า
เออ ใช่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 
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะถ้าจะให้ตอบก็อาจจะแบบยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ใช่เวลาคนเรียก
เหมือนเป็นเพื่อนๆอืมใช่ไม่ชิน
จริงเหรอ
รุ่นพี่ก็จะแบบสวัสดีค่ะมันแบบมันก็ยังนี่กันอยู่
เดี๋ยวก็ชินทุกวันนี้พี่จะเป็นลุงอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ชิน
สนใจอยากทำรายการอาหารไหมคะ
สนใจอยาก
เออ
นี่คนนี้เหมาะมากพี่พันธุ์เหมาะมาก
มาก อยากทำมาก
ที่สุด
อ่าไหนบอกซิรสชาติเป็นไงพี่อยากรู้
อ่าไหน ไหนนี่คือกล้องพี่พันธุ์ไหนลองเธอถ่ายรายการอยู่ฝึก
เออฝึกรายการอาหาร
ห้าสี่สามสอง
เออไปค่ะลูกไปเลยเอา
ต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการพีพันธ์พุงกางเย้
เย้ มีชื่อรายการด้วย
ชื่อช่องแล้วเรียบร้อย
เพื่อคิดแล้ว
เออเลิศ
รายการเขาแล้ว
เคมเลยเหรอเคมไม่ได้สิ
เออ
อ่ะกูตกงานแล้วแล้วเราชอบกินมากแล้วดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
enjoy กับการกินมากเราไม่รักษาหุ่นหรอ
จริง
เหมือนนะตอนนี้อะการกินมันเป็น
ดูดิกระพุ้งแก้มยังแน่นอยู่เลยอะ
เหมือนตอนนี้การกินมันเป็นแบบช่วยฮิวพวกหนูในแต่ละวันอะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืมเลยมองตรงนั้นสำคัญมากกว่านะตอนนี้นะคะ
หรอ แล้วเราต้องออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะมันการเต้นอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ในรายการน่ะน่ากินจัง
ใช่ค่ะใช่เรา
ใช่ไหม
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต
ก็เลยทดแทนไปเลย
เออเดี๋ยวค่อยคิดก็ได้เนาะ
ค่อยคิดก็ได้พี่
ช่วงหลังพี่ก็ enjoy eating มากนะตั้งแต่พี่ทำรายการนี้พี่ก็น้ำหนักขึ้นมา สองสาม โลแล้ว
โอ้
พี่อยากรู้ว่าเพลงไหนที่ตรงกับแต่ละคนมากที่สุดเอาเรียงคนเลยได้เอาเราก่อนก็ได้
อะไร
เออ
อะไร
กำลังจะกิน
หนูน่าจะ Life Boy ค่ะ
Life Boy
เพลงล่าสุดกว่า
พูดไปก็ Life Boy เจออย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอย
หนูเป็นคนที่เขาเรียกอะไรถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันไร้ประโยชน์หรือว่าเราทำไปแล้วแบบมันไม่ได้ประโยชน์กับมันจะเลิกทำ
อะไรก็ไร้ประโยชน์
ใช่เป็นเป็นคนอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะตรงกับเรา
นี่ให้เป็นข้อยกเว้นแล้วกันค่ะ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับแบบว่าขอแบบเป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมถ้าฉันแบบไม่ใช่สเปคอะไรเงี้ย
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม
รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับวงการ T-Pop ช่วงนี้ เพราะว่าตอนนี้แบบวงการเพลงมันแบบเยอะมากพี่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบให้คนได้เปิดโอกาสได้มองอะไรที่อาจจะไม่ใช่ type อาจจะไม่ใช่สเปคอะไรเงี้ยน่าจะให้แบบให้ โฟร์อีฟ เป็นอีกหนึ่งข้อยกเว้นของทุกคนได้ไหม
เปิดใจ
อืม
ของหนูเป็น Nobody's Perfect ค่ะ
อ่า
เป็นเพลงในอัลบั้ม
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะ
บาร์บี้
ได้
สุด
ก็คือความหมายมันค่อนข้างจะแบบไม่เป็นไรนะใช้ชีวิตไปอะไรเงี้ยทุกคนไม่มีใคร perfect หรอกอะไรเงี้ยอาจจะส่วนตัวชอบ mood เพลงอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยแบบชอบเพลงนี้เป็นพิเศษ
เออแล้วเราอะ
ถ้าชอบที่สุดเลยอ่ะ
คิดว่าน่าจะชอบเบาชา
อ่า
เพราะว่า
อืม
เป็นคนชอบเพลงสากล แล้วเบาชาเป็นเพลงแรกค่ะที่แบบอิงล้วน แล้วก็แบบด้วย beat ด้วยทำนองเอยมันแบบถูกจริต
อ่าโอเคได้แล้วน้องนะครับ
ตอนแรกจะตอบข้อยกเว้นค่ะ แต่ว่าพี่โจตอบไปแล้ว
อ่า
แต่ว่ามีเพลงหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือสิ่งเล็กน้อยค่ะ
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ชอบความหมายของมัน เป็นเพลงที่เราแบบสร้างมาเพื่อแฟนคลับด้วย ก็เลยชอบ
ค่ะ ก็หนูชอบเพลง Casual ค่ะ
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
รู้สึกว่าเป็นคนสบายๆ อะไรอย่างนั้นก็เลยแบบ casual ตามชื่อเพลง
Yeah
ได้ข่าวว่าซ้อมมันหนักมากเลย อาทิตย์หนึ่งซ้อมกันกี่วันอะ
หนูว่ามันหนักด้วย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 การที่แบบมีตารางงานด้วยค่ะ
ใ
ใช่เวลาแบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำอะไรเงี้ย ก็เลยจะเป็นหนักอย่างนั้นมากกว่า
มีเวลาพักผ่อนกันบ้างปะ
ถ้าช่วงมีก็มีแต่ถ้าช่วงไม่มีก็
ก็ไม่มี
ก็นอนที่กองอะไรอย่างเงี้ย
หรอ แล้วถ้าแบบเหนื่อยท้อกันบ้างปะ
คือเอาจริงมันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบเราทำงานกันแบบว่า
ยมสุด
แบบกระพริบตาก็เจอหน้ากันแล้วอะไม่ได้นอนแบบ
ไม่แล้วแล้วมันเป็นช่วงที่ช่วงที่เรายังปรับตัวไม่ได้ด้วย เหมือนแบบทำงานหนักใหม่ๆอะค่ะ
อ่า
ก็เลยจะมีความแบบ
ก็มีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
แล้วเวลาท้องนี้เราฮิวใจกันยังไงอะเรามีนั่งบ่นกันไหม
พวกเราเป็น way มองตาก็รู้ใจ
โฟร์อีฟ จะเป็น way แบบว่าให้ทุกคนอยู่ใน ที่ของตัวเองอะให้ให้
อือหือ
อ่าอ่าให้ space ให้
เออให้ให้พื้นที่
อ่
space
ใช่
า
ถ้าสมมติว่าแบบมันเหนื่อยกันอะเราจะไม่มาทำให้แบบวุ่นวายมากกว่าเดิมอะ
อืม
เราจะไม่มาลงใส่กันเนี่ยเราจะแบบต่างคนต่างอยู่ เราจะแบบมีพื้นที่ของเรา
ใช่แต่ว่าถ้าในอีกมุมหนึ่งอีกแง่หนึ่งในเคสที่เราทำงานด้วยการถ่ายถ่ายอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องถ่ายงานปุ๊บดึกแล้วทุกคนแบบโยมมากไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเจ็ดคนอันนั้นคือสิ่งที่ดีเพราะเราจะมองตาก็รู้ใจว่า
ชาร์จแบตชาร์จแบตตัวเอง
ว่าใครรับผิดชอบอะไรมันจะแบ่ง
มีคนอยู่ด้วยกัน
เราจะแบบโอเคทุก
อ๋อ
มันจะหายเหนื่อยใช่ใช่ใช่
คน เราจะโอเคเราไปด้วยกันนะอีกนิดเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่เป็นก้อนจะดีเวลาเหนื่อย
อ่า ดีอ่ะ
ก็น้องๆก็เป็นกลุ่มคนที่มองตารู้ใจแล้วก็พยายามช่วยกันถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะท้อมีบ้างไหมที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อยว่ะสั่งชานมมากินดิอะไรเงี้ย
มีค่ะ
วิธีฮิวใจด้วยแบบวิธีง่ายๆแบบเนี้ย
บ่อย บ่อยค่ะบ่อย
มีตลอด
บ่อยเลยใช่ไหมเพราะว่าหลังๆอย่างพี่แชร์นะเวลาพี่ทำงานบางทีพี่เหนื่อยพี่รู้สึกว่าแบบหงุดหงิดว่ะเอาชานมมากินดิ
ใช่
อะไรเงี้ย
เอ่อเติมน้ำตาลเข้าไป
น้ำตาลตกเนาะ
เออมันอารมณ์ประมาณอย่างนั้น
ข้าง
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ก็พี่มองว่าตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ฮิวใจของพี่เหมือนกันการกินก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกินดีอยู่ลีบ่อยๆ
ครับ
เนาะ
อ่า
เออ
จริง
ขายเข้าขายได้เลย
ขายของขายของมีทะเลาะกันหรืองอนกันรุนแรงที่สุดมีบ้างไหม
ไม่มีเลย
อันนี้พี่ถามเฉยๆนะพี่ไม่ได้ช่วยเคลียร์นะอยากรู้เฉย
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆเลย
ถ้าเป็นเรื่องงานก็แค่ต้องคุยกัน
ซึ่งพอเป็นเรื่องงานพวกเราจะฟังกันค่ะ
ใช่มากๆด้วย
เราเป็นทีมเวิร์กมากเลยอ่ะมีความสามัคคีมากเอาจริงๆหายากนะความสามัคคีแล้วก็แบบความเข้าใจกันอ่ะ
ใช่
อู้อุ้ยอร่อย
ความเข้าใจกันอ่ะ
อู้
อร่อยใช่ไหม เข้าใจละ ตอนไหนๆก็เห็นแล้วนะว่าสนิทกันขนาดนี้นะครับเรามาลองวัดความสนิทกันหน่อยดีกว่า
โอ้น่ารัก ไอ้
ได้
ได้ไหมเรามาเล่นเกมกันสักหน่อย
เอาละ
อย่านะอย่านะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะอะไรอะอะไรอะไม่ทันอะอะไรอะแล้วเขากินเป็นชิ้นออมกินไปครึ่งนึงอีกครึ่งนึงไหลออกไป
เออ ไม่ไม่นะเออ
กินเป็นเยลลี่อะเป็นเยลลี่
เรามาลองเล่นเกมวัดความสนิทกันหน่อยดีกว่าว่าจะตอบตรงกันไหม
อือหือ ไปค่ะ
กับชื่อเกมว่าใครจุดจุดจุด
ที่สุด
ที่สุด
ได้เลย
เดี๋ยวพี่จะอ่านโจทย์ทีละข้อ
ค่ะ
แล้วนับหนึ่ง สอง สามให้เราชี้ไปว่า
อ๋อ
ใคร
อ่า
เห็นไหม คำถามข้อแรกครับ
ครับ
ใครโกหกเนียนที่สุด
โอ้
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 โห
เราไม่เคยจับกันได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เคยจับ
วงเล็บนะวงเล็บเพราะชอบเล่น spy
อ๋
อ้า
อ๋
อ
ว
อ
spy ไม่เคยมีคำถามนี้เลยอะ
ไปหรอ
ใครอ่ะ
แต่ว่านี่มีในใจแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
ตัดออกคนแรกเลย
จริงเจ๊ตัดออกคนแรกเลย
เออหนูไม่ได้เลย
งั้นพร้อมนะหนึ่ง
ใครเหรอ
สองสาม
เออ
นี่ว่าแฮนนา
นี่ว่าแฮนนา
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อ
เออแต่ฮาน่าก็
เออเออแต่พี่แฮนนา
เขาสารภาพไม่ได้เผาเผาให้ฟังหน่อย
เราถือซะว่า based on เล่นเกมนะคะ based on เล่นเกมเพราะว่าชีวิตจริงพวกเราจับกันไม่ได้สักคน
อ่า based on เล่นเกม เข้าใจได้
แฮนนาเวลาเล่นเกมมันจะมีความแบบ ทำตัวเหมือนตัวเองเป็น spy ทุกรอบอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วพอในครั้งที่มันเป็นจริงๆอะ
ทำตัวน่าสงสัย
เขาก็จะทำเหมือนเดิม
ใช่มันก็เลยแบบมันก็เลยเหมือนเป็นการกลืนไปแล้วว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เนียน
แสดงว่าเขาเป็นคนแนบเนียนมากนะ
อืม
แต่ว่าแฮนนาเป็นคนที่จับไม่ได้จริงนะ
ใช่จับไม่ได้จริงๆจับไม่ได้จริง
ใช่
บางทีก็เนียนเกินบางทีก็
โอ้โทษ
ไม่เนียนเลยแต่มัน
ใช่
เออ
ก็ดูแบบเหมือนการแสดงอะพี่มันเหมือน
เออเออเออ
เออ
การแสดงไปทุกอัน
อ๋อมันเหมือนการแสดงซ้อนการแสดงเข้าไปอีก
ใช
เออ
ทำไม่ได้จริง
่เป็น
advance advance
เข้าใจได้เข้าใจได้
จริง
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
เอออยากกินไม่หยุด
แล้วแต่คนแหละ
ออมยังกินไม่หยุดเลยนะเราอะ
มันอร่อยจริง
อันนี้พี่ว่าหิว
เมื่อกี้กินข้าวหน่อยอ่ะ
อ่า
อืมข้อนี้นะครับใครหัวโบราณที่สุด
แบบกินไปลูกตัวเล็กนิดเดียว
อู้
ถ้าในยุคหนึ่งของพี่พี่คิดว่าคนที่แก่ที่สุดในวงก็ต้องเป็นคนที่หัวโบราณที่สุด
พี่ไม้ พี่ไม้
นี่ว่าไม่ใช่
นี่ว่าไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ป่ะอ่ะ
นี่ว่า
นี่ว่า
งั้นพี่อยากรู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนึ่ง
อุ้ยไม่รู้อ่ะ
สอง สาม
โบราณเหรอ
หัวโบราณในที่
ไม่เป็นกล้วยอ่ะ
โบราณ
นี้คืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่นี่ว่านี่ว่า
ไม่มีอ่ะ
กล้วยกับนี่
เออใช่
หรือว่าพี่ไม้
นี่กล้วยกับนี่
ทำไมอ่ะ
หรอ
พูดไงหรอ
หนูว่ากล้วยเหมือนแม่อะ
อ่าใช่
คุณแม่
เอามีความเหมือนแม
จะมีความแบบว่า
่
ไม่นี่ว่ากล้วยเหมือนยายนี่ว่ากล้วยเหมือนยาย
โอ้โอ้ โอ้
ตอนแรกบอกแม่ก็ว่าเจ็บวันนี้บอกเหมือนยาย
เห็นไหมล่ะไม่เขานิ่งกว่านั้นอะนิ่งกว่าแม่อีกอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วคือเรียกว่าอะไรคือกล้วยเขาจะไม่จู้จี้อะเขาจะไม่แบบไม่แบบมาบ่นบ่นบ่นอะไรเงี้ยเขาแค่ทำของเขาไปอะไร
หัวโบราณ
เออ
อย่างเงี้ยมันหนูเลย
เออ
เขาเป็นคนมีระเบียบหรือ
รู้สึกว่า
ไม่พูด
เปล่า
เออใช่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 
ละทำไปเลยทำให้ไปเลย
แต่เขามีระเบียบจริงคือบาง
ใช่ใช่ใช่
สมมติว่าบางทีอ่ะแบบอะไรสักอย่างเรากินอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วแบบคือ
เห็นไหมล่ะ
อืม
เหมือนเอาช้อนนี้ไปตักอันนี้นี่สกปรกแล้วหนูมากินต่อกล้วยก็จะแบบพี่มันกินไม่ได้ก็แบบ
พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
มันกินได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคน take care คนด้วยเป็นคน
กินของตกไม่
ใช่
ดูแลคนด้วย
ได้ห้าวิไม่นับ
ใช่กล้วยก็เลย
ของตกมันกินไม่ได้อยู่แล้ว มันกินได้ถ้าเชื้อโรคไม่
<laughs>
ห้าวิมัน
เห็น
อ่า
เอ้าเชื้อโรคไม่เห็นว่ะ
ทำได้
เข้าใจได้ไอ้ข้อหนึ่งอ่ะข้อสุดท้ายแล้วละกันถ้าซอมบี้บุกโลกคิดว่าใครจะตายคนแรกอ่ะพร้อมนะ
โอ้ โอ้
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ฮะ พันเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พันเหรอ
สารภาพมาทั้งคู่เลยพี่อยากรู้
หนูเป็นคนละเคสค่ะหนูหนูคิดถึงสองคนนี้
เออสองคนละกัน
อืมอืม
ในมุมหนูนะ
อืม
จะตายต่างกันถ้าพันตายคนแรกอ่ะจะมาใน
แตกต่างกัน
เออ
เวแบบเจอซอมบี้พันจะตกใจจะกรี๊ด
เออ
แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็กรี๊ดแล้วก็โดนกัดตาย
เออเออ
ไม่ก็เป็น feel นางเอกไงที่แบบเขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะมีพระเอกมาช่วย
เออ อ๋อ
โอ้โห
ต้องมีพระเอกมาช่วย
ของออมอ่ะออมจะเป็น way แบบซอมบี้แบบออมวิ่งหนีแต่จะสะดุดขาตัวเองลง
เออ
แล้วโดนกัดตาย
โอ้
ไม่พี่ในภาพที่หนูเห็นพี่ออมคือ
ย
อ่ะ
พี่ออมจะไม่รู้เรื่องว่าซอมบี้อยู่ด้านหลัง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโดนกัดจบ
เป็นวิธีการตายที่แตกต่าง
เออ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 
แต่ก็ตายทั้งคู่
เออเออ
พร้อมกินของหวานป่ะเราพี่ยังเห็นของข้าวในจานเราอยู่เลยอะ ยังไงอ่ะเมื่อกี้คือก่อน action ก็คือแบบตัดตัดตัดให้เละแล้วเตรียมตัวแบบจิ้มง่ายๆแล้ว อันนี้ด้วยอ่ะ
พี่ออมดอกไม้กินได้
ดอกไม้กินได้แล้วจะกินไหม
กินมันเข้าไป
พี่ออมดอกไม้กินได้เออเก่ง
หนูพูดเล่นดอกไม้กินไม่ได้หนูพูดเล่นดอกไม้กินไม่ได้
มีมอง
โอ้กล้วยไปแกล้งพี่ทำไม
ถ้าพี่ไม่เกรงใจพี่จะเอามือหยิบขึ้นมาแล้วเอาให้กล้องดู ว่านี่คือสภาพหลังจากที่ออมเคี้ยวเข้าไป
เออ
อ้าวเหรอคะ
มันกินได้
มันกินได้จริงดอกไม้กินได้บางชนิด
บางชนิดแต่สีม่วง
ช็อกโกแลต
บางชนิด
อันนี้กินไม่ได้
ก็อร่อยมาก
เราแบ่งกันกินได้หรือไม่ได้ด้วยสีหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันจะมีตัวชนิดที่แบบเอาไว้ decorate แล้วมันสามารถกินได้
เนิร์ดอีกแล้ว
เอาละ
อ๋อ
อืม
ขอโทษได้ไหม
โอ้ย
ครับยาย พี่เข้าใจความรู้สึกทุกคนแล้วนะ พี่เข้าใจความรู้สึกทุกคนแล้ว
ใช่เพราะว่าเวลาเราคุยกันใช่ไหมคะถ้าเราอยากได้อะไรแบบที่มีสาระ
อ่า
ถามกล้วย
อ่า
มันจะได้คำตอบที่แบบเออว่ะมันก็มีสาระแบบ
yeah เอ่อ
ขอบคุณครับยายขอบคุณ
ได้เหตุผลจริงๆแบบได้
เด็กวิทย์เด็กวิทย์
ครับยาย
เหตุผลจริง
เด็กวิทย์เด็กวิทย์
กล้วยตอบมาหัวสมองเราไป เป็นไงรู้ปะ
เราเผามาเยอะแล้ว ลองเผาเพื่อนร่วมค่ายกันบ้างไหม
แม่ ชาลาลายแบบ
ฮะ
เอาไหม
ได้ค่ะ
แอตลาส
อื
อยากรู้เผาเขาให้ฟังหน่อยเอาเริ่มจากคนแรกเลยมิวออน
ม น้องมวน
มิวออน
อุ้ยตายแล้วมิวออนเป็นเด็กดีต่อหน้าพวกเรา
เออจริงๆ
อุ๊ยอุ๊ยต่อหน้าพวกเรา
ไม่หมายถึงแบบน้องเป็นเด็กดีอ่ะใช่น้องเป็น
หมายความว่าลับหลัง
ไม่ จริงๆน้องเป็นเป็นเด็กน่ารัก
กู๊ดบอย
มิวออนจะเป็น feel แบบเอาเลยเพื่อนพร้อม support เต็มที่แล้วก็แบบพาไปอะไรเออ
พร้อมจ่ายให้
คือเราอายุไล่เลี่ยกันปะ
พร้อมจ่ายค่ะ
สายเปย์
เราอายุไล่เลี่ยกับเขาปะ
แอตลาสเหรอคะ
หรอหนูก็ไล่เลี่ยอยู่
ใช่ใช่คนต่อไปดีกว่า เออร์วิน
เอ้ยมันไปเรื่อยอะพี่มันไปเรื่อยในทุกอย่างในชีวิตแล้วหนูต้องดูแลชีวิตมัน
เออ
ก็เราเป็นยายไง
เนี่ยหนูมีปัญหาไม่ดีแล้วตอนนี้
เออวินเป็นคนที่ยืนเฉยๆแล้วหล่อมาก
เห็นไหมล่ะ
เออใช่
แต่ว่าถ้าขยับต้องยืน
จงยืนอยู่เฉย
แต่ต้องยืนเฉยๆนะ
เฉยๆยืนเฉยๆนะ
อย่าพูด
มันจะตลกทันที
มันจะตลกทันทีไม่แต่ก็เป็นเสน่ห์ของเขา
ๆเออ
เออไม่เป็นคนตลก
ไง
อืม
เออ
ธรรมชาติใช่
เป็นเสน่ห์ของเขา
คนต่อไปน้องแพท
หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
แพทน่ารัก
ทำไมอ่ะ
ก็ตายละ
แพท
ตกใจมัมหมี่
น้องแพทไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะน้องแพท
มีแต่มัมมี่น้องแทเต็มไปหมดใช่
เออ
แบบใช่แต่ว่าน้องเป็นเด็กอินเตอร์
เออ
แบบว่าคำศัพท์อะไรเนี่ยน้องก็จะแบบ
ภาษาไทยไม่แข็งแรงนิดนึง
อืมภาษาไทยไม่แข็งแรงคือน้องเขาเป็นคนดีอ่ะคนต่อไป
แข็งแรง
น้องคนเป็นคน
น้องไนท์
ไนท์เป็นน้องรักหนูเองรู้จักกับไนท์ตั้งแต่ก่อนเข้ามาในค่ายค่ะแล้วก็แบบอ้าว
นี่
อืม
ก็เซอร์ไพรส์นะที่แบบเอาเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้เมาเหรอหนูว่าไนท์มีความเงี้ยวเงี้ยวเยอะอะ
เป็นลูกแมวอย่างเงี้ยเหรอเป็นลูกแมวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า feel แบบ คือตอนใช่ปะไนท์มันจะมีความแบบ
อ๋อ ไหน เวลามันพูดมันจะแบบเหมือนง่วงตลอดเวลาแบบ
เวลาเจอหน้ากันแบบนี้
มันรั
เวลา
ก
เวลา
อ่า
พูดอะไร
เหมือนเป็นผู้ชายไม่มีแรง
เออเออ
เข้าใจไหมใช่
อ๋อ
เออใช่แต่ว่าแต่ว่าไนท์เต้นเก่งมาก
เออ
เต้นเก่งมาก
ใช่เต้นโคตรเก่งเลย
ใช่
คือตอนเต้นคือมีแรงเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่คนละเรื่อง
ก็เก็บแรงไว้เต้นไม่ไม่ได้อยากพูดด้วย
ใช่แต่ว่าเขาจะเป็นคนมี
เอา
character แบบเดินมองหน้ากันอย่างแล้วก็ เออใช่อย่างนี้เลยในช่วงอย่างเงี้ย
เฮ้ยเลยใช่ใช่เดี๋ยวมันก็แบบผลักแรงๆแล้วก็แบบ
จริงชอบทำแบบคอตก
เออ
ไม่มีอะไรทำเฉยๆ
เออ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 
ใช่ค่ะ
เขาอาจจะเป็นคนชอบแบบเออ skinship ก็ได้ชอบแตะตัวขอแตะตัวสักนิดนึงอ่ะ
อ่าอ่า ใช่ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
คนต่อไปน้องภูมิ
เออ
ตายแล้ว
เออพี่ภูมิพี่ภูมิโอ้
คนนี้
คนนี้
คนนี้ต้องเมาแล้วป่ะ
คนนี้แรง
ความจริงเขาเป็นแบบเขา
ทำไม
top form ในหลายด้านมาก
เขาเป็น
เออ
ใช่
ตัวตึง
เออ
จริงเหรอ
เขาเป็น
ใช่
ดาราเบอร์ใหญ่
อ่าหนึ่ง
เออ ดาราเบอร์ใหญ
อะไรเนี่ยเขาเป็นแบบ
่
นักตัด
เขาเรียก
เออ
ต่อ
Photoshop
Photoshop
เออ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  Photoshop เก่งมาก
เขาเป็นนักแต่งภาพ
จริงเหรอ
จริง
ปีแบบ
จริงเหรอ
ใช่
top top ของค่าย
ใช่
เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์พี่ภูมิเคยถ่ายรูปกับหมาแล้วหมาไม่ยิ้มก็เลยไป
เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์
Photoshop ให้หมายิ้ม
Photoshop ให้หมายิ้ม
โอ้โห โอ้โห เราบังคับแม้กระทั่งหมาเลยเหรอ โอ้โหสุดว่ะ
เป็นไปได้
เขาเป็นคนแบบมีคอนเทนต์เขารู้ว่า ไอ จี เขาเขาจะโพสอะไรบ้างเขาจะแต่งตัวแบบไหนเขาจะต้องยังไง
เออเออเออ เลิศนะ
เขาจะต้องถ่ายอะไรบ้าง
หนู ใช่
เออ
หนูว่าเคยคุยกับเขาและหนูถามว่าพี่ถ้าสมมติแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องลงอ่ะแต่มันไม่เข้ากับธีม ไอ จี พี่ทำไงพี่ภูมิบอกพี่ไมเกรนขึ้นเลย
โอ้โห
พี่ไมเกรน
เครียดมาก
ไอจีไม่สวย
ขึ้นเลย
เออ
ไอจีไม่สวย
จริงเหรอ
พี่ภูมิ ไอจีไม่สวย ไอจีไม่สวย
เป็นคนซีเรียส
ใช่
กับพื้นที่สื่อ เงี้ยหรอ
อย่าพูดนะพี่ต้องไปดูหน้าไอจีเขาแล้วพี่จะรู้ว่าแบบนี่คือสิ่งที่คิดมาแล้วอะคิดมาแล้วทุกอย่างแบบ
ใช่
ทุกทุกโพสที่ปักในหนึ่งโพสใช่ไหมคะมีหลายรูปเขาคิดมาแล้วเขาจะลงอะไรบ้างคิดมีแบบ
ใช่
หนูว่าพี่ภูมิสามารถเติบโตไปเป็นแบบ พี อาร์ หรืออะไรของค่ายได้เลยอ่ะเขาดูมีหัว
แล้วทำไมเราไม่ใช้ข้อดีของเขาตรงนี้ในการพึ่งพาเขาอะ
มีค่ะ
มีแบบพี่แต่งรูปให้หน่อยหรือไปถ่ายรูปที่ไหนดีเขาก็จะมีว่าถ้าอยากได้แนวนี้ที่นี่ที่นี่ที่นี่
เลิศนะเลิศนะ
โอ้สุดว่ะ
สุดจริง
คนต่อไปเจ็ด
โอ้โห คนนี้ใส่สบงทรง
ใช่ข้อแรกเราต้องพนมมือก่อนนะคะ
เขานิ่งมากเขาเป็นคนนิ่ง
ๆเป็นคนที่สงบเป็นคนสงบเป็นคน
สงบ
พี่เจเป็นพระค่ะ
คือพี่ต้องไปดูคลิป reaction เอ็ม วี ของของคนในค่ายเงี้ยเขาจะนั่งดูเงี้ย เขาไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่
จะหลับหรือเปล่า
ตกใจอ่ะ
เขาตกใจไหมวะ
ตกใจไหมวะ
ก็คือถ้าสมมติแบบว่าเล่นคอนเทนต์แบบให้ใบ้ใครสักคนในค่ายแล้วถ้าพูดถึงพระทุกคนจะตอบชื่อเดียวคือพี่เจษ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้า Photoshop ก็เป็นพี่ภูมิ
พยายาม
เขาพยายาม
ใช่อันนี้เขาเคยพูดเองในแบบในในบล็อกของ ATLAS แล้วหนูเคยเห็นเราก็จะมีความแบบเฮ้ยไหว้เวทีบ้างปกติของแบบ nature ของคนนะเอ้ยไหว้เวทีวันนี้ขอให้ผ่านได้นะพี่เจษจะสวดมนต์
โอ้สวดเลยเหรอ
บทฮะแล้วเขาจะแบบแรป
โอ้
คนเดียว
จริงเหรอ
จริงดิ
ใช่แต่ว่าหนูก็ไม่ชัวร์นะถ้าแบบว่าสิบห้าบทเป็นข้อมูลที่ผิดก็มาแย้งได้นะจ๊ะแต่ว่า
แย้งได้
ใช่แต่ว่าสวดเยอะมากพี่จูเป็นมนุษย์ที่
ไม่มีกระดุม
ใช่มีกระดุมไว้ทำไม
จริงฮะมีกระดุมไว้ทำไม
character แบกแบก
สาเส
เมื่อก่อนพี่ก็พี่ก็ปลดกระดุมนะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ว่าเซ็กซี่อะไรนะแม่งร้อน เราต้องเข้าใจภูมิภาคประเทศเราด้วย
จริง
อ่ะเมาส์เขาสิ
ต้องอวยเขา
ต้องอวยเขา
ชอบฉีดยาฉีดฉีดเลยฉีดเข้าไปนางแบบจริงน้องสาวจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องฉีด
จูหล่อมากสุดๆวันนี้ออร่าสุด
แล้ววันนั้นอาจจะมีความมั่นใจสูงมาก
คือถ้าเราฉีดยาเขาเขาจะเชื่อ
ใช่วันนั้นเขาจะ happy มากใช่เขาจะดูแบบมีออร่าในของเขาเราต้องแบบพูดให้เขาฟัง
เขาเป็นเจ้าพ่อเอวหวานปะ
อ่า
เห็นไหมล่ะ
เอวหวานยังไงอะ
แบบอยู่บนเวทีมันจะมีท่อนประมาณแบบอ้าโชว์เอวเออ
โชว์เซ็กซี่
เออ เออ
ด้วยความที่เขาแบบกระดุมก็ไม่มีอยู่แล้วแล้วก็แบบ
เป็น character เขาด้วยแหละค่ะพี่จูนหมายถึงแบบด้วยความที่โตสุดในวงด้วยมันก็เลยสามารถเป็น charisma ใน part นี้ได้
ทำแทน
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือความสุขที่สุดกับการที่ได้มารวมเป็นโอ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 
โออะไรโออะไร
ขออีกทีหนึ่ง อะไรคือความสุขที่สุดกับการได้มารวมกันเป็น โฟร์ อีฟ
ได้เจอเพื่อนร่วมเส้นทางที่ดีค่ะ
เนาะ
ได้กินดีกว่า
กินดีกว่า
น้องโจลินว่าไง
แบบโจ
พอได้มาอยู่ตรงนี้มันเป็นใบเบิกทางใบหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำอะไรอีกหลายอย่างที่เราอยากทำอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นโอกาสที่ใหญ่มากสำหรับตัวหนูนะรู้สึกว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของชีวิตแล้วก็ให้อะไรอีกมากมายกับเราเยอะมากอะไรเงี้ยอย่างแบบการเป็นคนที่ดีขึ้นการมีความรับผิดชอบหรือว่าการได้มีแฟนคลับหรือว่าได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ย
มันมันดูเป็นมันดูเป็นก้อนใหญ่ ถ้าถามว่าความสุขของการได้เป็น โฟร์ อีฟ คืออะไร ก็คือการเป็น โฟร์ อีฟ ค่ะ มันเป็นแบบมันเป็นคำตอบในนั้นแล้วอ่ะ
ไปได้ พี่ไม่เคยได้มาสัมภาษณ์เกิร์ลกรุ๊ปที่ไหนเลยนะ อ่ะพูดจริงๆ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พี่ได้เห็น แล้วพี่ก็รู้สึกว่าได้เห็นว่าน้องๆยังอายุน้อยแต่ว่าน้องๆได้เห็นความสุขทุกอันที่เรามองไปแล้วเป็นเส้นเดียวกัน มันคือ โฟร์ อีฟ
ค่ะ
คืองานของเราคือความรับผิดชอบของเรา ซึ่งทุกคนมีตรงนั้นทั้งหมด ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนได้หลายคนมากนะว่าต่อให้เด็กอยู่ก็มีความรับผิดชอบ มีทีมเวิร์คมีความสามัคคีพี่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากในสังคมเรา ก็วันนี้ขอบคุณน้องๆมากให้น้องฝากผลงานซะหน่อยเพลงใหม่หรือว่ามีอะไรอัปเดต
ได้ค่ะ ก็พวกเรา โฟร์ อีฟ นะคะปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดไปก็คือเพลง
ครับ
Life Boy ค่ะสามารถเข้าไปดู
Life Boy
เอ็ม วี ได้ทาง YouTube ช่อง โฟร์ อีฟ เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามข่าวสาร
ครับ
ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารของพวกเรา โฟร์ อีฟ นะคะ สามารถเข้าไปในโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางเลยค่ะ พิมพ์ว่า โฟร์ อีฟ ค่ะ
สุดท้ายพี่ขออนุญาตเล่นเพลงให้น้องๆร้องสักเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้
ได้ไหมเป็นธรรมเนียมเนาะของพี่จริงๆไม่ใช่ธรรมเนียมหรอกเห็นว่าน้องๆเป็นนักร้องกันแล้วก็ อยากเล่นให้
ได้ได้
ได้งั้นพี่ขอเล่นให้เพลงหนึ่งนะ
เย้
ได้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน
โห
ก็คิดว่าดีขึ้นแล้วจนบังเอิญที่เราได้มาพบเจอ เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมา ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
เสียงประสาน
ขอให้เธอหันไปก่อน ไม่อยากจะร้องเคยร้องให้หมดใจ น้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
เย้ อยู่ดีก็ประสาน
สนุกนิดนึงสามารถฟังเพลงเต็มได้ที่ YouTube ช่อง โฟร์ อีฟ นะคะ
สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ครับผมก็ขอบคุณมาก
จบแล้ว
น้องร้องเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ก็วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ น้อง โฟร์ อีฟ ครับ น้องๆก็น่ารักมากทุกคนนะฮะยังไงก็ฝากรายการกินลีอยู่ลีด้วยนะครับ มาดูกันว่า อี พี หน้าใครจะมานะฮะ ก็ฝากช่องด้วยนะครับวีดูครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีเบื้องหลังนิดหน่อยปะ
คือปกติไม่กินกันไม่วุ่นวายใช่ปะพี่เคยเห็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลากินกันทีวุ่นวายมาก
ก็วุ่นวายอยู่นะคะ ใช่ก็วุ่นวายค่ะ
วุ่นวายค่ะ
แต่ว่าก็สนุกดี
แต่นี่พี่เห็นว่าน้องๆกินกันเรียบร้อยมากเลยนะ
ไม่ค่ะ
มันมีมันมีกล้องค่ะ
มันมีกล้อง
ใครขี้ลืมมากที่สุดหนึ่ง สอง สาม
พัน
อุ้ย
หรอ เออเนี่ยตีคู่กันมาสองคนนะ
จริงเหรอ
โอ้ตีสูสีเลยเหรอ
ใช่นิดนึงแต่ว่าพัน
พันกว่านิดนึง
อาจจะมากกว่า
พันกว่านิดนึง
ไหนสารภาพซิว่าเราลืมเรื่องอะไร
ฉันชอบการนั่งคู่กันของเขา
เรื่องเลยเหรอ
ถ้าสมมตินับเวลวัดจากการลืมของอะค่ะ
อ๋อใช่
พันจะลืมทุกอย่างทุกที่ที่ไปไปรถใครไปบ้านไหนสตูไหนก็จะลืม
โอ้
ใช่ค่ะ
เลิศนะ โอ้ยน่ารัก อุ้ยหนามากจังเลยหนามากจังเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ดีๆ แล้วก็ moment ดีๆ moment ที่กรุบกริบหัวใจเหลือเกินนะคะ อย่างที่เราก็ชื่นชมในความสัมพันธ์ของทั้งเจ็ดคนมาเสมอเลยนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ทั้งเจ็ดคน เป็น โฟร์ อีฟ และ โฟร์ อีฟ คือเจ็ดคนนี้นะคะ ทุกคน เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรง อืม เราน่าจะพูดอยู่บ่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่า เขา เขาอยู่ร่วมทางกันมาเนาะ ตั้งแต่ต้นน่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันไม่ได้หากันง่ายๆนะทุกคน เพื่อนที่เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แบบแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ เพราะว่าเขาต้องทำงานด้วยกันทุกวันเนาะ เจอกันแทบทุกวัน วันไหน ช่วงไหน comeback ก็ต้องเจอกันทุกวันอย่างเงี้ย แล้วมันแบบ มันเข้าใจกันอะ มันอยู่ด้วยกันแบบรับฟังกันอะ มันยากมากๆสำหรับคนที่ เวลาเราต้องทำงานกับคนหลายๆคนเนี่ย ทุกคนจะคิดไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่า โฟร์ อีฟ อะ แน่นอนว่ามันมีความคิดที่แตกต่าง แต่ว่าเขารับฟังกันอะ นี่คือแบบเป็นการเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลย แล้วก็ถ้า ถ้าในสังคมของเรามีแบบนี้ กลุ่มคนแบบนี้เยอะๆก็คงจะดีเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าการรับฟังกัน การ การแบบ อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็เปิดรับอะมันทำให้การทำงานการใช้ชีวิตของเรามัน มันโฟลว์อะ แล้วมันมีความสุขใจอะถึงแม้เราจะเหนื่อยกายใช่ไหมแต่ว่ามันมันสุขใจมันอุ่นใจที่เราอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยนะทุกคน เราว่ามันดี นั่นแหละค่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย